สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอาบรรยากาศยามแลงให้เพื่อนๆชม ตะเวนใกล้จะตกดินสวยงามพี่น้อง <coughs> ขี่รถพาหลาน พาหลานขี่รถเล่นแล้วเห็น ตะเวนสิตกดินแล้วคืองามแท้ถ่ายมืดฝนนำนะ มันจะมีมืดฝนนำ อันนี้หกโมงเลยเนี่ย ตอนถ่ายหกโมง บรรยากาศธรรมชาติสวยงาม ลมเย็นสบายพี่น้อง ลมทรงสิลมมัน พายุหรือลมหนาว สิบเอ็ดสิบสองแล้วเนาะลมหนาว นี่หาก็เดือนแปด แปดเดือนเก้านะ ในสีงามๆนี่ กินข้าวแลงมื้อนี้ข้าวกล่องพี่น้องมัน เบิ่งซอยยายเนี่ย จะเขาสั่งใส่ขี้หมิ่นบ่เหลืองๆเลย ใส่ปลาแห้ง มีมีปลาแห้งแล้วก็มีขาไก่ แล้วมีผักดองมีหน่อไม้ดองโอ้ย ก็ขึ้นอยู่กับคนมักเด้อนี่เด้อ ยายให้เคี่ยไปเคี่ยมาเบิ่งเนี่ยค่ะ ไฟใหม่ก็มีเบิ่งเนี่ย เคี่ยไปเคี่ยมากินทอมคำนึงเทให้ไก่กินหมด ยายบ่กินเลย เพราะบ้านเราก็ยังบ่กิน เรากินแต่ไก่ตอนสิ้นนั่น กองไฟกองมันเฒ่าแก่ซื้อให้นะพี่น้อง เฒ่าแก่ซื้อให้ดูซื้อให้ลูกน้องจาก คนละกองละกอง เอามากินแล้วปุ้ย ปานน้ำล้างถ้วย มาบ่แซ่บคักบ่แซ่บแน่ เทให้ไก่ยาย ปานนั้นเฮ็ด พูดได้ ร้านอาหารใหญ่ๆว่านี่เนี่ยนะเฒ่าแก่ซื้อเนาะ ระดับระดับเฒ่าแก่ซื้อเลย ร้านอาหารใหญ่เลยแหละ เป็นข้าวหมูแดงบอกเพิ่นก็มีอันปลาซิว ปลาซิวทอดกรอบอะนะ แล้วก็มีผักดองมีขาไก่ขาไก่เพิ่นก็เฮ็ดคืออัน คือราดพริกนี่แหละ ยายเฮาบ่กิน เทถิ่มอู้เสียดายเงินสงสัยแพงอยู่เด้อนี่ สงสัยสิแพงอยู่เด้อนี่เป็นห้าหกสิบบาทบ่หรือกล่องละร้อยหลายเด้ ผัดข้าวใส่ขี้หมิ่นนี่แหละอู้ แซ่บเด้อคันแม่นยายได้เงินเทื่อเดียวเนี่ยบ่ซื้อซ้ำ กล่องบ้างใหญ่นะแต่ละกล่องนะเราซื้อมาแจกลูกน้อง บ่แซ่บคัก หรือว่าเขากินแบบนี้บ่ คนไทยเขากินจืดๆนะ บ่มีรสชาติ มีน้ำซุปนำได้พี่น้องเอ้ย น้ำซุปคืออัน ข้าวมันไก่ แต่มันบ่แม่นมันไก่ดอก บ่เคยเห็น เคยเห็นอยู่ในตลาดเขาขายฮะ แม่นยายแล้วบ่ซื้อซ้ำบ่แซ่บ หน้าตาบ่แดงเป็นตากินแท้ๆบ่ มันเขาคลุกเข้าใส่ขี้หมิ่นหน้าเหลืองๆนะ ขวัดขึ้นมาเบิ่งเขา ซื่อๆอยู่เด้เดี๋ยวนี้นะ บ่มีรสชาติหยัง เคี่ยไปเคี่ยมาก็โอ๊ย ก็แม่นกลางคืนนี่เทให้ไก่อันนี้กลับจับใส่ถุงไว้ เทให้ไก่มื้ออื่น บ่ได้กินทั้งสองผัวทั้งเมียเลยผัวเมียกับผัวก็บ่กินบ่แซ่บแล้วอะ ลูกน้องก็บ่ฮู้เขากินหรือบ่บุ ไผแซ่บก็บ่จักคำสิเว้าแหละ หาความแซ่บความนัวบ่มี ปานนั้นนั่นร้านอาหารใหญ่ๆบ่ได้หรูหรา หรูหราหมาเห่าบ่ได้ มันเฮ็ดหลายมันเลยบ่แซ่บบ่ มันแม่หน้าตามันแดงมันต้องเป็นตาแซ่บ ก็ซิมโลซื่อๆอยู่ อัน ปลาซิวทอดกรอบนั่นก็ ก็คือปลาซิวทอดกรอบแหละเนาะปลาซิวที่เขาเฮ็ดใน ในกระปุกเขาขายในร้านนั่นแหละเทลงโอ้ บ่มักเลยเด้อ มีแต่แนวบ่แซ่บ บ่มักยาย ให้ยายกินวันนี้ให้กินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นดีกว่าแซ่บกว่า